فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องครับอิสลามสามัญประจำบ้านกลับมาพบกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ประเด็นที่อยากจะพูดคุยกับพี่น้องในวันนี้ก็สืบเนื่องมาจากช่วงของเดือนรอมฎอนนะเป็นควันหลงก็เกี่ยวกับเดือนรอมฎอนนะครับคือเราเพิ่งจะผ่านพ้นกันกับการอิบาดะห์ หรือบางคนอาจจะบอกว่า <coughs> เป็นคอร์สพิเศษนะครับเป็นหลักสูตรเร่งรัดนะครับที่เราเนี่ยได้อิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันอย่างเต็มที่เลยนะครับ หลังจากนั้นวันนี้เราก็ผ่านพ้นในช่วงวันนั้นมานะครับแต่สิ่งหนึ่งนะที่มันเป็นเครื่องหมายว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ตอบรับอามานอิบาดะห์ของใครในช่วงของเดือนรอมฎอนนะพี่น้องสังเกตง่ายๆนะครับก็คือว่า <coughs> ถ้าใครหลังจากเดือนรอมฎอนเนี่ยเขายังมีความคิดในเรื่องของการอิบาดะห์ยังห่วงการอิบาดะห์ยังห่วงเรื่องของการละหมาดในเวลาค่ำคืนยังห่วงเรื่องของการอ่านอัลกุรอานเนี่ยแสดงว่าคนคนนั้นเนี่ยรอมฎอนของเขาเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับดุอาของเขาแล้วตอบรับอิบาดะห์ของเขาแล้วแต่ใครที่หลังจากรอมฎอนเนี่ยกับรอมฎอนแตกต่างกันเลยเนี่ยพี่น้องต้องทบทวนตัวเองแล้วนะครับว่าโอ้โหขนาดที่เราละหมาดเยอะเราอ่านกุรอานเยอะเราซิกรุลลอฮ์เยอะเราขอดุอาเยอะเนี่ยแต่ทำไมหลังจากเดือนรอมฎอนเนี่ยเป็นยังไงครับ สภาพมันแตกต่างกันเลยนะบรรยากาศไอ้ที่เคยหยิบอัลกุรอานมาในวันเนี้ยเราไม่คิดอยากจะหยิบกุรอานมาอ่านเลยนะพี่น้องก็ต้องอะไรครับต้องทบทวนตัวเองแล้วว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะหรืออิบาดะห์ของเราเนี่ยบกพร่องตรงไหนพี่น้องก็ต้องอะไรครับต้องหมั่นในการที่จะ กลับไปดูตัวเองนะครับในเรื่องสำรวจตัวเองในเรื่องนี้นะครับทีนี้พี่น้องครับประเด็นหนึ่งที่อยากจะคุยกับพี่น้องในวันนี้ก็คือเรื่องของการขอดุอานะครับคือในอิบาดะห์ในช่วงของเดือนรอมฎอนเนี่ยพี่น้องผมว่าอย่างหนึ่งที่พี่น้องทำกันนั่นก็คือการขอดุอานะครับเพราะอะไรครับ ดุอาของผู้ที่ถือศีลอดเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ไม่ จะตอบรับนะดุอาของผู้ที่ถือศีลอดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ผลักไสไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าพี่น้องเนี่ยขอดุอากันเยอะนอกจากอิบาดะห์เยอะแล้วก็ยังขอดุอากันเยอะทีนี้การตอบรับดุอาเนี่ยพี่น้องอยากจะอธิบายพี่น้องฟังนะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ตอบรับดุอาของเรานะครับในห้าสภาพนะครับสภาพที่หนึ่งก็คือขอแล้วได้เลยสมมุติว่าพี่น้องเนี่ยไปลูกของเราไปสอบเรียนต่อเข้าเรียนมหนึ่งที่ไหน ขอแล้วเนี่ยจะได้หรือไม่ได้เนี่ยพี่น้องรู้เลยนะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับดุอาหรือไม่นะครับประการที่สองก็คือ ขอวันนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประวิงเวลานะครับยังไม่ให้ช่วงนี้แต่ไปให้ช่วงหลังพี่น้องถ้าใครเคยอ่านประวัติของนบีซักริยาพี่น้องจะทราบนะก็คือนบีซักริยาเนี่ยเฝ้าวอนขอนะครับอยากจะมีลูก จนกระทั่งท่านเนี่ยอายุแปดสิบนะครับภรรยาอายุเจ็ดสิบแล้วเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพิ่งตอบรับเนี่ยทั้งๆที่ตอนนั้นเนี่ยภรรยาเนี่ยหมดประจำเดือนแล้วเนี่ยเป็นหมันแล้วเข้าสู่วัยชราแล้วตัวของท่านเองก็ ผมงอกแล้วกำลังวังชาถดถอยแล้วนะครับแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพิ่งจะตอบรับนะเพราะฉะนั้นก็คือการตอบรับดุอาประเภทที่สองก็คืออะไรครับ ขอวันนี้แต่อัลลอฮ์ให้ อีกนานกว่าจะให้นะครับประการที่สามก็คือขออย่างหนึ่งนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อีกอย่างหนึ่งนะ อัลลอฮ์คัดสิ่งที่ดีกว่าให้กับเราสมมุติว่ามีพี่น้องท่านหนึ่งเนี่ย เป็นยังไงครับ ลูกอยากเรียนในโรงเรียนนี้แต่สอบไม่ได้ต้องไปเรียนโรงเรียนอื่นเป็นยังไงครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลือกให้สิ่งที่ดีกว่านะผมไปเจอบทความบทความหนึ่งนะมีน้องคนหนึ่งนะเขาเขียนระบายความในใจนะ <coughs> เขาอยากจะเรียนโรงเรียนที่มีชื่อเสียงอยากจะเรียนสายวิทย์คณิตนะแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกับไม่ให้นะทั้งๆที่เขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่หัวดีนะครับแล้วก็อะไรครับเพื่อนที่หัวดีน้อยกว่ายังสอบติดแต่เขาสอบไม่ติดนะที่โรงเรียนเนี่ยที่เขาอยากจะเรียนเนี่ยเขาต้องมาเรียนสายศิลป์มาเรียนสายศาสนาแต่ท้ายที่สุดอะไรครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ทางออกที่ดีกว่าคือเขาได้ทุนไปเรียนต่างประเทศพี่น้องนึกภาพเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเขามาเรียนโรงเรียนที่มีชื่อเสียงเรียนสายวิทย์ตามที่เขาต้องการเป็นยังไงครับโอกาสที่จะไปเรียนต่างประเทศของเขาไม่มีเลยนะแต่นี่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจัดสิ่งที่ดีกว่าให้กับเขาคืออะไรครับ เขาได้ไปเรียนต่างประเทศด้วยเห็นไหมครับขออย่างหนึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สิ่งที่ดีกว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับประการที่สี่ก็คือขออย่างหนึ่งนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขจัดบาลาให้นะไม่ได้รับดุอาที่ตามที่เราขอแต่ขจัดบาลาภัยพิบัติให้เราให้กับเราหนึ่งอย่างนะครับอันนี้เป็นประการที่สี่และท้ายที่สุดก็คือประการที่ห้าก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้รับดุอาของเราในวันนี้นะครับแต่ไปรับดุอาของเราในวันกิยามะห์เพราะฉะนั้นเวลาที่เราขอดุอาเนี่ยพี่น้องครับ ประการหนึ่งอยากจะให้พี่น้อง พี่น้องตั้งเจตนาเลยว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับดุอาของเรา แน่ๆเลยนะและถ้าขอวันนี้ยังไม่ได้นะครับให้เพิ่มการอิบาดะห์ของเราไปอีกนะครับเหมือนที่นบีซักริยาทำนะ พี่น้องครับเวลาที่เราใช้ชีวิตอยู่ในโลกเนี่ย ผมว่าที่เรายอมนะไม่ไปรื่นเริงกับต่างศาสนิกเรายอมที่จะต้องละหมาดถ้าเวลาเรายอมที่จะไม่รับประทานสิ่งสุรุ่ยสุร่ายไม่รับประทานสิ่งของทั่วๆไปเหมือนกับที่คนอื่นเขาทำกันเหมือนต่างศาสนิกทำกันเนื่องจากว่าเราเนี่ยต้องการสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้กล่าวว่ามังกานะอาคิรุกาลามิฮิลาอิลาฮิลลัลลอฮ์ดะคอลันญันนะห์ใครที่คำพูดสุดท้ายเขากล่าวคำว่าลาอิลาฮิลลัลลอฮ์เนี่ยเขาจะได้เข้าสวรรค์ ตรงเนี้ยพี่น้องสังเกตนะแต่ตอนณวันนั้นเนี่ยวันที่เรากำลังจะเสียชีวิตเนี่ยชัยฏอนมาล่อลวงเราถ้าคนโบราณเขาจะบอกว่าช่วงที่ธาตุไฟแตกนะคือ อุจจาระปัสสาวะเริ่มไหลเนี่ยคือวิญญาณกำลังจะถูกกระชากแล้วในเวลานั้นเนี่ย เราไม่ได้ตอบเราไม่ได้กล่าวคำคำนี้ด้วยกับ ความรู้ที่เรามีอยู่นะเพราะอะไรครับญาติพี่น้องมานั่งข้างๆมุจะสิคนโบราณก็จะบอกว่ามุจะนะมุจะสิมุจะสิให้กล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์หรือที่เรารู้จักกันในนามของตัลกีนนะให้กล่าวตัลกีนก็คือคำสุดท้ายเนี่ยว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เนี่ยเป็นยังไงครับเพื่อเราจะได้เข้าสวรรค์แต่ถ้าเรากล่าวด้วยกับความรู้เรากล่าวด้วยกับสติสัมปชัญญะที่เรามีอยู่เป็นยังไงครับทุกคนกล่าวได้หมดแต่ตรงนี้นะเราไม่ได้กล่าวด้วยกับความรู้แต่เรากล่าวด้วยกับความดีความชั่วที่เรามีอยู่เพราะตอนนั้นเนี่ยชัยฏอนเรากระหายอย่างหนักริสกีที่เป็นน้ำของเราหมดเรากระหายอย่างหนักเป็นยังไงครับชัยฏอนก็เข้ามาล่อลวงเราเอาน้ำมาให้เราดื่มเป็นยังไงครับถ้าเราเชื่อว่าเขาเป็นพระเจ้าก็จะแบ่งน้ำให้เราดื่มคือเราไม่ได้พูด <coughs> ด้วยกับ สติสัมปชัญญะของเราแต่เราพูดด้วยกับอีหม่านของเราที่มีอยู่ความดีความชั่วที่เรามีได้ได้สะสมมาเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย พี่น้องพยายามนะครับคือ ความตายเนี่ยเป็นประตูแรกนะครับที่จะไปสู่ อาลัมบัรซักสถานที่ที่จะเป็นส่วนหนึ่งของวัดกิยามะห์ที่เราจะได้อาศัยอยู่จริงเพราะฉะนั้นถ้าในกูโบสเราสอบผ่านวันกิยามะห์เราได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอนในทางกลับกันถ้าในกูโบสเราสอบไม่ผ่านเป็นยังไงครับ เราก็ ไม่ผ่านในวันกิยามะห์เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราต้องพยายามนะครับทำความดีให้เยอะเพื่อโอกาสสุดท้ายของเราเนี่ยเราจะได้กล่าวคำนี้ให้ได้นะครับเหมือนกับเรื่องของอัลกอมาเนี่ยท่านมีความดีทุกอย่างเลยนะครับละหมาดทั้งสุนัตทั้งฟัดดูท่านถือศีลอดทั้งสุนัตทั้งฟัดดู ท่านยังบริจาคด้วยแต่การที่ดื้อดึงต่อพ่อแม่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่พอใจเนี่ยในวันที่ท่านป่วยใกล้จะเสียชีวิตเป็นยังไงครับบรรดาซอฮาบะห์ไปสอนคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เนี่ย ท่านอัลกอมะกล่าวไม่ได้นะลิ้นแข็งเพราะอะไรครับเพราะว่าคุณแม่ยังโกรธอยู่นะตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะพี่น้องที่ชมรายการอยู่ต้องพยายามเตือนลูกหลานของเราว่าถ้าคุณแม่พ่อคุณแม่โกรธเนี่ยเป็นไงครับเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโกรธด้วยนะเหมือนอัลกอมะเนี่ยแต่เวลาที่แม่ให้อภัยแล้วนะบอกกับท่านนบีว่าฉันให้อภัยอัลกอมะแล้วอัลกอมะสามารถกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ได้นะครับ ก็แสดงว่าอะไรครับอัลกอมะเนี่ยก็ได้รับการ ตอบแทนที่ดีแน่ๆนะครับในกูโบสของเขาเนี่ย ทีนี้ในทางกลับกันถ้าเรา กล่าวไม่ได้เนี่ยที่พำนักของเราในกูโบสก็น่าจะหนักนะในอาลัมบัรซักของเราเนี่ยน่าจะหนัก ในการกล่าวเนี่ยพี่น้องครับ มันจะมีอย่างหนึ่งเวลาที่เราไปเฝ้าคนป่วยที่ใกล้จะเสียชีวิตเนี่ยผมไปนั่งใกล้ๆนะบางคนเนี่ยบอกอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ให้กล่าวเลยสอนคนใกล้เสียชีวิตเนี่ยให้กล่าวแบบนี้จริงๆก็คือมุสลิมเราเนี่ยเราปฏิญาณตนมาแล้วนะครับก็คือถ้าเราเป็นมุสลิมจาก ดี เอ็น เอ เนี่ยเราไม่ต้องกล่าวกะลิมะชาดะและเราเป็นมุสลิมตามเชื้อสายของคุณแม่เลยนะครับเราก็เป็นมุสลิมละ เพราะฉะนั้นวันที่ใกล้จะตายเนี่ยเราสอนแค่คำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์พอนะครับแล้วก็ ในส่วนของต่าง คนที่มาเข้ารับอิสลามใหม่เนี่ยเราสอนเขาอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับถ้าเราสอนมุจะคนที่ใกล้จะเสียชีวิตเนี่ยให้กล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เฉยๆนะก็ตรงนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับที่อยากจะบอกกับพี่น้องนะ ทีนี้ในส่วนของ <coughs> การปฏิบัติความดีเนี่ยพี่น้องครับ มันจะมีคำสองคำที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆก็คือคำว่ามุสลิมกับมุมินนะในกุรอานเนี่ยพี่น้องสังเกตดูนะคือมุสลิมเนี่ยพี่น้องก็ดูนะระดับอีหม่านของเขาเนี่ยยังยังถ้าเทียบกับมุมินเนี่ยระดับของเขาต่ำกว่านะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยบางคนยังดื่มสุราอยู่ก็มีบางคนยังซื้อหวยเล่นการพนันอยู่ก็มีบางคนทิ้งการละหมาดเลยก็มีนะแต่ถ้าเป็นมุมินเนี่ยพี่น้องสังเกตถ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสั่งใช้ให้ใครทำอิบาดะห์อะไรเนี่ยจะใช้คำคำว่ามุมินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องยกระดับของความเป็น มุมินไปสู่เอ่อมุสลิมไปสู่มุมินให้ได้นะครับในกุรอานซูเราะห์อัลบากอเราะห์นะครับอายะห์ที่แปดสิบสองเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่าวัลลาซีนะอามานูวะอามิลุสซอลิฮาติอุลาอิกะอัศฮาบุลญันนะฮุมฟีฮาคอลีดูนนะครับคือที่เราพยายามทำความดีกันเราไม่ไป ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขเนี่ยเราต้องการสิ่งนี้นะครับก็คือสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในอายะนี้นะครับในความหมายก็คือส่วนบรรดาผู้ที่ศรัทธาและประกอบความดีจะเป็นผู้ที่ได้อยู่ในสวรรค์แล้วก็เขาจะอยู่ในนั้นนะครับคอลีดูนก็คือตลอดกาลเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรามีอีหม่านอย่างเดียวไม่พอเพราะฉะนั้นที่บอกว่ามุมินมุสลิมเนี่ยเขามีอีหม่านนะเขาเชื่อว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระเจ้านะ โอ้โหจะดื่มสุราเนี่ยไปร้านอาหารสั่งสุรามาแล้วความเคร่งครัดนะครับสุกรก็ไม่สั่งนะหมูไม่กินนะครับบางคนเนี่ยโอ้โหยังมีการล้อเล่นอีกก่อนดื่มเนี่ยเป็นไงครับเอ่ยนามขออัลเลาะห์อีกเนี่ยทำเป็นเรื่องล้อเล่นไปหมดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ย พี่น้องครับเรา สังเกตได้นะว่าอะไรครับระดับอีหม่านเนี่ยเราต้องยกระดับนะและในอายะเนี่ยบอกว่าคนที่จะอยู่ในสวรรค์เนี่ยต้องอามานูวะก็แล้วก็สิ่งที่ตามมาก็คือว่าอามีลุสซอลิฮาต้องมีอามานที่ดีด้วยนะครับ ต้องมีอามานที่ดีด้วยแต่ถ้าเรามีแต่อีหม่านอย่างเดียวแต่อามานเราไม่ทำเลยรอมฎอนที่ผ่านมาเราไม่ถือศีลอดเลยนะเป็นไงครับเราก็ไม่ได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะดุนยาเราอาจจะประสบความสำเร็จนะครับได้เป็นผู้บริหารเป็นผู้นำองค์กรแต่โลกอาคีเราะห์เราไม่ประสบความสำเร็จแน่ๆนะครับเพราะอะไรครับเราไม่มีว่าอามีลุสซอลิฮาตนะครับ ทีนี้ในส่วนของการกระทำความผิดเนี่ยพี่น้องครับผมว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยอยู่ผูกพันอยู่กับความผิดนะครับเหมือนกับที่ท่านนบีบอกไว้นะครับกุลูบานีอาดัมคอตเตาะนะลูกหลานของอาดัมเนี่ยผูกพันอยู่กับความผิดนะครับวะคอยรุ่นคอตตออินอัตตาวาบูนนะครับก็คือคนผิดที่ดีก็คือคนผิดที่เขารู้จักการเตาบะนะครับในส่วนของอิบลิสเนี่ยพี่น้องครับชัยฏอนเนี่ยมันมีความผิดอย่างเดียวนะก็คือมันไม่สุญูดต่อท่านนบีอาดัมฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์เป็นยังไงครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ลงโทษมันนะ สั่งให้มาลาอิกะฮ์เนี่ยนำมันไปสู่นรก มันขอประวิงเวลานะพี่น้องตรงนี้ดูดีๆนะไม่ยอมขอเตาบะห์ตัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะแล้วมันก็ยังโทษว่าเพราะอาดัมเนี่ยทำให้มันหลงผิดนะครับมันไม่ใช่ความผิดของมันเพราะอาดัมเนี่ยทำให้มันหลงผิดมันถูกสร้างมาจากไฟอาดัมถูกสร้างมาจากดินเพราะฉะนั้นไฟดีกว่าดินมันไม่สุญูดต่อท่านนบีอาดัมมันมีความผิดเรื่องนี้เรื่องเดียวนะและที่สำคัญก็คือมันไม่ขอเตาบะห์ตัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันขอไอ้อัลลอฮ์ประวิงเวลาแล้วมันจะหลอกลวงพวกเราเนี่ยที่เป็นลูกหลานของอาดัมเนี่ยลงนรกไปกับมันด้วย ซึ่งแตกต่างจากท่านนบีอาดัมนะครับคืออะไรครับท่านนบีอาดัมเนี่ยเวลาที่ท่านไปกินผลไม้จากต้นไม้ต้องห้ามเนี่ยท่านรีบขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะอัลลอฮฺก็ลงโทษสถานเบาโดยการอะไรครับเนรเทศจากสวรรค์ลงมายังโลกนี้นะและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเป็นผู้ทรงรอบรู้ยิ่งนะ <coughs> ในการสร้างโลกและจักรวาลเนี่ยพี่น้องครับสร้างครั้งแรกเนี่ยสวรรค์ถูกสร้างมาอาดัมได้อยู่พำนักกับภรรยาอยู่ในสวรรค์นะมีกฎข้อเดียวก็คืออะไรครับวลาตักรอบาฮาดีชายารอตาห้ามเข้าใกล้ต้นไม้ต้นนี้นะครับซึ่งเราไม่รู้ว่าต้นอะไรนะ แต่ว่าอะไรครับโลกเนี่ยถูกสร้างมาแล้วและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงรอบรู้ว่าอะไรครับเดี๋ยวอาดัมจะต้องทำความผิดแล้วก็จะถูกเนรเทศลงมายังโลกนี้นะ เห็นไหมครับ อาดัมผิดแล้วรีบขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในขณะที่อิบลิสผิดแต่อะไรครับมันไม่ขอโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยนะตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่แตกต่างกันนะครับในซูเราะห์มารยัมนะครับอายะที่หกสิบเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่าอิลลามันตาบะวะอามะนะวะอามิลาซอลิฮันฟาอุลาอิกะยัดกุลุนจันนะ วะลายุสลามูนะชัยอานะครับความหมายก็คือเว้นแต่ผู้ที่เขาขอเตาบะห์ตัวต่อขอลุกโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับและกระทำความดี วะและเขาเนี่ยเป็นไงครับกระทำความดีชนเหล่านั้นแหละจะได้เข้าสวรรค์และพวกเขาจะไม่ได้รับการอาธรรมแต่อย่างใดนะตรงเนี้ยมีสามอย่างนะครับที่สำคัญเนี่ยในอายะนี้นะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่าอิลลามันตาบา ประการที่หนึ่งก็คือคนที่ขออภัยโทษขอลุกโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอการเตาบะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสองก็คือวะอามะนามีอีมานนะครับและประการที่สามก็คือวะอามิลาซอลิฮันเห็นไหมครับต้องมีองค์ประกอบสามประการหนึ่งก็คือขอผิดแล้วขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสองก็คือมีอีมานเชื่อในสิ่งที่ท่านนบีนำมานะครับสามก็คืออะไรครับ ประกอบอามานอิบาดะห์ที่เป็นความดีนะครับอามานที่ถูกต้องด้วยและเขาเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้ให้เขาเนี่ยได้เข้าสวรรค์นะครับตรงนี้เป็นประเด็นที่สำคัญนะครับที่บอกว่าถ้าเราผิดแล้วรีบขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็วันนี้ขออนุญาต ลาเลยนะครับหมดเวลาแล้วนะครับซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.